เสียงกระจกแตกดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งคฤหาสน์หลังงาม ร่างระหงในชุดเดรสสีชมพูอ่อนที่เข้ากันกับผิวขาวจัด ยืนตัวสั่นเทาด้วยความโมโห ดวงตากลมโตแดงก่ำจากความคับแค้นใจ ขณะที่มือเรียวนั้นยังไม่หยุดขว้างข้าวของภายในห้องนั่งเล่น นี่พี่เข้ม นี่มันเรื่องอะไรของพี่กันอีกล่ะเนี่ย ทำไมพี่ถึงไม่ไปให้ทันพี่พีกันล่ะ เสียงหวานตวาดลั่นด้วยความโกรธจัด ร่างสูงในชุดสูทสีดำที่ยืนก้มหน้ารับชะตากรรมอย่างอดทน เขาเป็นบอดี้การ์ดหนุ่มคนสนิทของคุณหนูแพรไหม หญิงสาวผู้เพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สินนั่นเอง ทว่าหัวใจของเธอนั้นกลับอ่อนไหวและเปราะบางนัก โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวพันกับเรื่องของคนที่เธอรัก คุณหมอพีนั่นเอง ผมขอโทษนะครับคุณหนู เข้มกล่าวด้วยเสียงเบาไม่กล้าเงยหน้าสบตากับผู้เป็นเจ้านาย แพรไหมกัดริมฝีปากแน่น หอบหายใจแรงด้วยความโกรธ พี่พีเขาชอบทานองุ่นนี้มาก แล้วพี่ก็ทำเสียหมดนะหรอ ผลไม้ที่เธอนั้นเลือกเองทุกลูก ถูกจัดเรียงอย่างประณีต ห่อด้วยผ้าลินินเนื้อนุ่ม สีฟ้าครามผูกโบสีน้ำเงิน แต่ทุกสิ่งกลายเป็นความว่างเปล่า เพราะคุณหมอพีออกเดินทางไปต่างจังหวัด โดยที่ไม่มีโอกาสได้ร่ำลากับเธอนั่นเอง แต่สิ่งที่แพรไหมนั้นไม่รู้เลย คือสิ่งที่เข้มบอดี้การ์ดของเธอนั้นเห็นมากับตา คุณหมอพี คนรักของคุณหนูแพรไหม ไม่ได้รีบร้อนมากนัก เขากลับยืนพูดคุยร่ำลากับหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวที่หน้าตาสะสวยในชุดกระโปรงยาว ผมสลวยยาวถึงกลางหลัง ดวงตาคู่นั้นมองคุณหมอพีด้วยแววอาลัยเช่นเดียวกัน และคุณหมอพีก็ยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ภาพนั้นยังคงติดตาเข้มจนถึงในตอนนี้ แต่ไม่ เขาไม่อาจเอื้อนเอ่ยบอกคุณหนูของเขาได้เลย เพราะบางครั้งความจริงก็โหดร้ายเกินไปสำหรับหัวใจบางๆของคนที่รักอย่างสุดหัวใจ หลายวันมานี้ แพรไหมรู้สึกว่าหัวใจของเธอนั้นเหมือนถูกแขวนลอยไว้กลางอากาศ เสียงปลายสายของคุณหมอพีที่เคยอบอุ่นอยู่เสมอ บัดนี้กลับเย็นชาและห่างเหินยิ่งนัก เสียงโทรหาเขาในทุกเช้าและก่อนนอน แต่คำพูดตอบกลับกลับสั้นลงเรื่อยๆ พี่พี แพรไหมคิดถึงพี่นะ พี่ก็คิดถึงแพรเหมือนกัน วันนี้พี่คงต้องไปแล้วล่ะ มีคนไข้รอพี่อยู่น่ะ และแล้วสายก็ถูกตัดไป เหลือเพียงแค่สัญญาณว่างเปล่า บ่อยครั้งที่เธอจ้องหน้าจอมือถือ รอให้เขาโทรกลับมา แต่ก็ไม่เกิดขึ้นเลย ในห้องนอนสีหวานละมุน ร่างบางในชุดเดรสผ้าลินินลายดอกไม้ ยืนอยู่ที่หน้ากระจก เธอหวีผมยาวสลวยของตัวเองเบาๆ ดวงตาเป็นประกายด้วยความหวังใหม่ วันนี้ฉันจะไปหาพี่พีเอง เธอยิ้มกับตัวเองในกระจก รอยยิ้มนั้นช่างอ่อนหวาน น่ารัก และน่าเอ็นดูเสียจริง เธอวางโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า เปิดตู้หยิบผ้าพันคอที่คุณหมอพีนั้นเคยซื้อให้เมื่อคราวฉลองวันเกิด แล้วเดินออกจากห้องอย่างมุ่งมั่น พี่เข้ม พี่เข้มเตรียมรถด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะไปหาหมอพีนะจ๊ะ คำสั่งสั้นๆ แต่กลับทำให้หัวใจของชายหนุ่มในชุดสูทสีดำนั้นกระตุกวูบ เข้มหันมามองเธอชั่วขณะ เขาเห็นภาพในกระจกตรงหน้ารถ ใบหน้าของคุณหนูที่เต็มไปด้วยความหวัง ราวกับเจ้าหญิงน้อยกำลังจะหาความรักในเทพนิยาย แต่เขานั้นรู้ว่าเทพนิยายในครั้งนี้อาจไม่มีตอนจบที่สวยงามนั่นเอง คุณหนูแน่ใจเหรอครับ ว่าจะไม่โทรไปบอกคุณหมอก่อน ไม่ละจ้ะ เธอหันมายิ้ม ถ้าบอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ รอยยิ้มนั้นสวยเหลือเกิน จนทำให้เข้มนั้นเจ็บอยู่ในอกอย่างประหลาดใจ เขาคือบอดี้การ์ดไม่ใช่คนที่จะมีสิทธิ์มาห้ามปราม หรือพูดในสิ่งที่เธอนั้นไม่อยากฟัง แต่เขาเป็นคนเดียวที่เห็นอีกด้านของหมอพี ชายหนุ่มที่ภายนอกนั้นดูเพียบพร้อม แต่ภายในกลับมากด้วยเล่ห์กลและความลับนั่นเอง ระหว่างทาง แพรไหมเปิดเพลงรักเบาๆในรถ ร้องคลอตามด้วยเสียงหวาน เธอพูดถึงเรื่องที่อยากทำกับหมอพี ว่าอยากพาไปเดินเล่นริมแม่น้ำ ไปทานอาหารร้านคาเฟ่เปิดใหม่ในตัวเมือง และทำกับข้าวกล่องด้วยตัวเองให้เขาอีกครั้ง เข้มนั้นได้แต่นั่งเงียบ พลางกับขับรถไปตามถนนลาดยางที่ทอดยาวไกลออกไป ใบหน้าของเขานั้นเย็นชา แต่ในตาเต็มไปด้วยความปวดร้าว พี่เข้ม ถ้าพี่พีเห็นฉัน เขาจะดีใจใช่ไหมคะ แพรไหมนั้นเอ่ยถาม ขณะที่มองออกไปนอกหน้าต่าง เข้มชะงักไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่จะพยักหน้าช้าๆ ครับคุณหนู เขารู้ดีว่าแม้แต่จะพูดความจริงออกไปวันนี้ เธอนั้นก็คงจะไม่เชื่อ ความรักของคุณหนูแพรไหมนั้น บริสุทธิ์เกินกว่าจะยอมรับความเจ็บปวดได้ ในมือของเธอยังคงกุมกล่องผ้าขาวสีเล็กๆ ที่ภายในนั้นบรรจุของขวัญชิ้นพิเศษ ที่เธอนั้นเตรียมไว้ให้หมอพีด้วยหัวใจ แต่ใครจะรู้ ว่าปลายทางของการเดินทางในครั้งนี้นั้น อาจเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ยากจะลืมเลือน พระอาทิตย์นั้นคล้อยต่ำลง แสงยามเย็นทาบทอไปทั่วโรงพยาบาลเอกชนกลางเมืองเล็กๆ ในต่างจังหวัด รถยนต์คันหรูจอดนิ่งอยู่ที่ริมมุมลานจอดรถด้านหลังตัวอาคาร แพรไหมขยับตัวอย่างตื่นเต้น เธอนั้นรีบส่องกระจกจัดทรงผมเผ้าให้เรียบร้อย ใจของเธอนั้นเต้นแรงด้วยความหวัง แต่แล้วภาพตรงหน้ากลับทิ่มแทงใจอย่างไม่มีเยื่อใย หญิงสาวคนหนึ่งในชุดเดรสสีอ่อน ยืนแนบชิดกับคุณหมอพี ใบหน้าของเธอนั้นฝังอยู่บนไหล่ของเขา ก่อนที่ชายหนุ่มจะโน้มหน้าลง จูบเบาๆที่หน้าผากของหญิงสาวคนนั้น เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนในทันที แพรไหมนั้นตาโต น้ำตารื้นขึ้นโดยไม่รู้ตัว มือที่กำลังจะเปิดประตูนั้นแข็งค้าง ดวงหน้าของเธอซีดเผือด คุณหนูครับ เข้มพูดด้วยเสียงแผ่ว ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแทน เขาจอดรถเงียบๆ แต่ยังไม่ทันที่จะห้าม แพรไหมก็เปิดประตูวิ่งพรวดออกไปโดยไม่สนใจอะไรอีกแล้ว พี่พี เสียงของเธอนั้นดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งลานจอดรถ หญิงสาวปริศนาสะดุ้งเฮือก รีบถอยออกห่างในทันที ส่วนหมอพีนั้นหันมาด้วยสีหน้าที่ตกใจเป็นอย่างมาก แพรไหมตรงเข้าไปผลักหญิงสาวคนนั้นเต็มแรง นี่เธอเป็นใครน่ะ ออกไปจากแฟนของฉันเดี๋ยวนี้นะ หญิงสาวผงะไปเล็กน้อย แต่ไม่ทันที่จะได้พูดอะไร หมอพีก็รีบก้าวเข้ามาขวางหน้าเธอไว้ พร้อมกับเอื้อมมือปกป้องอีกฝ่ายเอาไว้แน่น แพร แพร แพรใจเย็นก่อนสิ นี่เพื่อนพี่เอง น้ำเสียงของเขานั้นแน่นและรวดเร็ว ราวกับคำแก้ตัวที่เตรียมเอาไว้แล้ว หญิงสาวคนนั้นเบิกตากว้างชั่วขณะ ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไร แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะเงียบ และก้มหน้าอย่างว่างเปล่า แพรไหมยืนอึ้ง น้ำตาไหลรินอย่างเงียบงัน หัวใจของเธอแตกเป็นเสี่ยงๆ เธอมองภาพตรงหน้าด้วยความไม่เข้าใจ ทำไมถึงกลายเป็นเช่นนี้ แล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้น เข้มเดินเข้ามา ดวงตาวาววับด้วยความโกรธที่เก็บมานาน หมัดของเขาถูกปล่อยออกไปอย่างรวดเร็ว หมอพีล้มลงกับพื้น ใบหน้าเลือดซึมที่มุมปาก นี่ไอ้สารเลว เสียงของเข้มนั้นสั่นเครือ แกรู้ไหมว่าคุณหนูรักแกมากขนาดไหน แต่แกก็ยังกลับทำแบบนี้กับคุณหนูอีกเหรอ นี่พี่เข้มพี่ทำอะไรของพี่น่ะ เสียงกรีดร้องของแพรไหมดังขึ้นในทันที เธอวิ่งเข้ามาหมอบข้างหมอพี แล้วหันกลับไปมองคนที่เธอไว้ใจมากที่สุด ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เสียงฝ่ามือตบเข้าที่ใบหน้าของเข้มอย่างแรง นี่พี่อย่ามายุ่งเรื่องของฉันได้ไหม น้ำเสียงของเธอนั้นสั่น แต่แฝงไปด้วยความโกรธและความเสียใจ พี่เป็นแค่บอดี้การ์ดพี่ลืมไปแล้วหรือยังไง พี่อย่ามาล้ำเส้นฉันให้มากนักเลย เข้มนั้นยืนนิ่ง ตัวชาไปทั้งตัว เขาไม่พูดอะไร รอยแดงบนแก้มไม่ได้เจ็บเท่าคำพูดของเธอเลย แพรไหมไม่รู้เลยว่าเขานั้นรักเธอมากแค่ไหน รักแบบที่ยอมเป็นเงา ยอมเฝ้าดูเธอนั้นรักคนอื่น แล้วยังพร้อมที่จะปกป้องเธอแม้ต้องถูกเกลียดนั่นเอง เขายืนมองร่างของเธอที่กำลังโอบประคองหมอพีไว้แนบอก ภาพนั้นปวดร้าวจนเหมือนมีมีดมากรีดลงกลางหัวใจของเขา สุดท้ายเข้มก็ได้แต่ก้มหน้ากล้ำกลืนความรู้สึกทั้งหมด ก่อนที่จะหมุนตัวกลับไปที่รถ ปล่อยให้ความเงียบกลืนกินเขาไปช้าๆนั่นเอง ทิ้งไว้เพียงรอยร้าวที่ไม่มีใครมองเห็น และหัวใจหนึ่งดวงที่กำลังแตกสลายนั่นเอง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่เข้มจะทำแบบนี้ เสียงหวานดังขึ้นภายในรถที่กำลังวิ่งกลับสู่โรงแรมกลางตัวเมือง แพรไหมนั้นนั่งกอดอก ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เธอหันกลับมามองเข้มผ่านกระจกมองหลังด้วยแววตำหนิ พี่มาทำร้ายหมอพี มันไม่ใช่หน้าที่ของพี่เลย พี่ลืมไปแล้วหรือยังไงพี่เป็นแค่บอดี้การ์ดจำไว้ซะด้วย เข้มนั้นนิ่งไม่ตอบโต้ เขานั่งหลังตรง ดวงหน้าเรียบเฉย แม้คำพูดของเธอนั้นจะกรีดลงในหัวใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า หมอพีที่นั่งอยู่ข้างๆแพรไหมก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เยาะเย้ย อย่ามาทำตัวหวงเจ้านายให้มันมากนักเลยนะนายเข้ม เอ็งมันก็แค่คนรับใช้ จะคิดมาปีนขึ้นมาเทียบฉันหรือยังไง คำพูดนั้นแทงใจดำ แต่เข้มนั้นไม่ตอบ เขารู้ว่าถ้าตอบตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิม รถเคลื่อนตัวต่อไปเงียบๆ จนกระทั่งถึงจุดพักริมทางที่มีห้องน้ำและร้านสะดวกซื้อ แพรไหมขอลงไปเดินเล่นคลายเครียด ส่วนหมอพีก็อ้างว่าจะขอเข้าห้องน้ำ เข้มจอดรถไว้ข้างๆ และนั่งเฝ้าในรถอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วสัญชาตญาณบางอย่างก็กระตุกใจเขาให้เดินตามหมอพีไปเงียบๆนั่นเอง เสียงพูดคุยแว่วๆลอยออกมาจากมุมหลังอาคารของห้องน้ำชาย เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้และหยุดฟังเงียบๆ เออ รู้แล้วนะที่ฉันยอมเล่นเป็นบทแฟนให้นางคุณหนูงี่เง่านี่ก็เพราะเงินเท่านั้นแหละ เอ็งไม่รู้ได้ยังไงวะ ไม่งั้นใครจะไปทนมันได้ เสียงหัวเราะเบาๆของหมอพีดังลอดออกมาชัดเจน โธ่ก็แค่พูดหวานๆหน่อยๆ อ้อนหน่อย เดี๋ยวก็ง้อได้แล้วล่ะ ยิ่งโง่ยิ่งเชื่อง เงินก็ยิ่งไหลมาเทมาเถอะวะ เข้มนั้นกำหมัดแน่น ความโกรธและความเจ็บปวดตีขึ้นมาจนแทบที่จะระงับไม่อยู่ หัวใจของคุณหนูแพรไหมที่แสนบริสุทธิ์กำลังถูกคนที่เธอรักใช้เป็นเครื่องมือนั่นเอง เขาก้าวออกมาจากมุมกำแพงอย่างเงียบเชียบ สายตาแววแวบของเขาทำให้หมอพีนั้นถึงกับสะดุ้งเฮือก นิด ไอ้เข้ม แกแอบฟังฉันเหรอ หมอพีนั้นถามด้วยเสียงแข็ง เข้มนั้นไม่ตอบ แต่แววตาของเขานั้นเย็นกริบ นิดถ้าเอ็งจะเอาไปฟ้องแพรไหมแล้วก็ หมอพีนั้นยิ้มเยาะ ก็เอาเลยสิวะ ลองดูระหว่างคนรักกับคนรับใช้อย่างเอ็ง แพรไหมจะเชื่อใคร เขาก้าวเข้ามาใกล้กระซิบเสียงเย็นที่ข้างหูของเข้ม แกมันก็แค่หมาเฝ้าบ้าน อย่าคิดที่จะเห่าเสียงดังนัก เพราะไม่มีใครฟังแกหรอกนะ ไอ้คนรับใช้ เข้มนั้นยืนนิ่ง ปล่อยให้คำพูดดูถูกเหล่านั้นไหลผ่านเข้าไปข้างในหัวใจของเขา แต่ลึกๆแล้วเขานั้นกำลังเดือดดาลไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคุณหนูของเขานั่นเอง เพราะคนที่ควรถูกรักกลับถูกหลอก คนที่ควรถูกปกป้องกลับถูกทรยศ และแม้ว่าเธอนั้นจะยังไม่รู้ความจริง แต่เข้มก็จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธออีกต่อไป บ้านพักสีขาวริมเนินเขาในตัวเมือง เงียบสงัดยามรุ่งสาง แสงแดดอ่อนยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าม่านสีครีม เข้ามาในห้องนอนของคุณหนูแพรไหมอย่างแผ่วเบา แต่บรรยากาศภายในของคุณหนูนั้นกลับเต็มไปด้วยความว้าวุ่นและความไม่สบายใจ เธอสะดุ้งตื่นจากความฝัน ฝันที่มีภาพของเข้มบอดี้การ์ดของเธอนั้นยืนอยู่ไกลๆ มองเธอด้วยแววตาเศร้า แล้วค่อยๆเดินหายไปในม่านหมอกสีขาวนั่นเอง พี่เข้ม พี่ พี่เข้ม เธอพึมพำก่อนที่จะรีบลุกออกจากเตียงอย่างร้อนรน พี่เข้ม นี่พี่เข้มอยู่ไหนกันอะมาหาฉันหน่อยสิ เสียงของเธอนั้นดังลั่นไปทั่วทั้งบ้าน เธอเดินหาเขาทุกมุม ทั้งห้องครัว ห้องนั่งเล่น ไปจนถึงสวนหลังบ้าน แต่มันก็เงียบเกินไป กระทั่งเสียงฝีเท้าของลุงปราบพ่อบ้านคนสนิทดังขึ้นจากทางเดิน คุณหนูครับ คุณหนูมีอะไรเหรอครับ อย่าเรียกหาไอ้เข้มให้เหนื่อยเลย แพรไหมนั้นหันขวับมามอง ลมหายใจสะดุดกลางอก นี่ลุงปราบหมายความว่ายังไงเหรอจ๊ะ ลุงปราบมองเธอด้วยสายตาเห็นใจ ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงเรียบ คือว่าไอ้เข้มมันลาออกแล้วล่ะครับคุณหนู มันเก็บของเงียบๆแล้วก็รีบกลับไปต่างจังหวัดเมื่อคืน ผมก็ไม่รู้ว่ารีบร้อนอะไรมากนัก ไม่เห็นยอมบอกใครเลย ร่างของแพรไหมนั้นชะงักนิ่ง เสียงรอบข้างเหมือนดับวูบในวินาทีนั้น หัวใจของเธอหายไปเสี้ยวหนึ่ง นี่พี่เข้มไปแล้วเหรอจ๊ะลุง เสียงของเธอนั้นแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน หญิงสาวทรุดตัวลงนั่งบนโซฟา ดวงตาเบิกโพรง ราวกับเพิ่งเข้าใจบางสิ่ง ภาพในความทรงจำนั้นย้อนกลับมา แววตาของเข้มที่คอยมองเธออย่างห่วงใย คำพูดเตือนเบาๆ ที่เธอนั้นไม่เคยฟัง น้ำใจที่เขานั้นยอมทนทุกอย่าง แม้กระทั่งการถูกดูถูกจากตัวของเธอเอง และตอนนี้เขาก็ไม่อยู่เสียแล้ว ฉันมันโง่เองสินะ เธอพูดกับตัวเอง น้ำตาไหลลงมาเงียบๆ เธอเพิ่งรู้ว่าคนที่รักเธอจริงๆนั้นไม่ใช่หมอพี แต่คือเข้ม ชายหนุ่มผู้เงียบขรึมที่ยอมเป็นเงา ยอมอยู่ข้างเธอ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเพียงใด แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้ว แพรไหมสูดลมหายใจลึก กลั้นน้ำตา และตัดสินใจเดินทางไปหาหมอพีอีกครั้ง เธอจะไม่จมอยู่กับความเสียใจ โดยที่ปล่อยให้ตัวเองถูกหลอกอีกต่อไปแล้ว เมื่อเธอไปถึงห้องพักของหมอพี หมอพีทำทีท่าเป็นตกใจ ก่อนที่จะแซงอ่อนโยน เดินเข้ามากุมมือเธอไว้แน่น แพร แพรพี่ขอโทษนะ พี่รู้ว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันแย่ พี่ก็แค่กลัวว่าจะเสียแพรไปน่ะ คำพูดนั้นเกือบทำให้แพรไหมเผลอไหลตาม ถ้าเธอไม่ได้ยินทุกอย่างมาก่อนหน้านี้เสียแล้ว เสียงในคืนก่อนยังดังชัดอยู่ในหัวของเธอ โธ่ก็แค่ยอมเล่นบทแฟนงี่เง่าให้นางคุณหนูนี่ ก็เพราะเงินเท่านั้นแหละวะ แพรไหมค่อยๆดึงมือออกจากหมอพี ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปนกับความผิดหวัง พี่พี แพรได้ยินทุกอย่างแล้ว ได้ยินทุกอย่างที่พี่พูดกับพี่เข้มแล้วล่ะค่ะ หมอพีนั้นชะงัก สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปทันที จากแซงอ่อนโยนเป็นตกใจและหวั่นไหว แพร คือว่า พี่ไม่ต้องอธิบายหรอกนะคะ แพรไหมนั้นตัดบท น้ำเสียงเด็ดขาดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ฉันน่ะมันโง่เองที่ไว้ใจพี่มากเกินไป แต่ตอนนี้ฉันตาสว่างแล้วล่ะค่ะ หญิงสาวหมุนตัวกลับเดินออกจากห้องอย่างไม่ลังเล แม้น้ำตาจะไหลอาบแก้ม แต่ดวงตาของเธอนั้นกลับชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมา เธอจะไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป เสียงของล้อรถบดลงบนตามทางดินขรุขระในไร่แห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัด สายลมอุ่นพัดพาเอากลิ่นหญ้าแห้งและกลิ่นดินชื้นหลังฝนปลายฤดูเข้ามาในรถ แพรไหมจับพวงมาลัยแน่น หัวใจของเธอนั้นเต้นไม่เป็นจังหวะในตอนนี้ เธอไม่รู้ว่าเข้มนั้นยินดีที่จะเห็นหน้าเธออีกต่อไปหรือไม่ แต่สิ่งเดียวที่เธอแน่ใจคือเธอต้องไปหาเขาในตอนนี้ เมื่อรถแล่นพ้นพุ่มไม้ไป เธอก็เห็นภาพหนึ่งที่ทำให้เธอนั้นเผลอยิ้มทั้งน้ำตา ชายหนุ่มรูปร่างสูงในเสื้อเชิ้ตเก่าๆ แขนเสื้อพับขึ้นถึงข้อศอก กำลังใช้จอบขุดดินอย่างขยันขันแข็ง เหงื่อไหลซึมจากหน้าผากท่ามกลางแดดที่ร้อน แต่เขานั้นกลับดูสงบนิ่ง ราวกับต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดอยู่ในพื้นดินที่ตนรัก เธอนั้นรีบจอดรถแล้วเปิดประตูออกมาอย่างรวดเร็ว พี่เข้ม พี่เข้ม เสียงหวานตะโกนเรียกชื่อเขาทำให้ชายหนุ่มนั้นหันขวับมาในทันที เขาเบิกตาเล็กน้อยก่อนที่จะรีบวางจอบลงแล้ววิ่งเข้ามาหาเธอในทันที คุณหนู นี่มาทำอะไรกลางแดดแบบนี้ล่ะครับ เดี๋ยวก็ไม่สบายเอา เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วงก่อนที่จะคว้าเสื้อคลุมจากใกล้ๆมาโอบบ่าเธอ แล้วประคองให้เธอนั้นเดินไปนั่งที่แคร่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แพรไหมนั้นนั่งลงหายใจหอบเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะเหนื่อยจากการเดิน แต่เพราะหัวใจที่มันเต้นแรงนั่นเอง พี่เข้ม ฉันแค่อยากมาขอโทษพี่นะ เข้มนั้นหยุดนิ่ง ดวงตาของเขานั้นสั่นไหวไปด้วยความประหลาดใจ แต่ก่อนที่จะได้พูดอะไร เธอก็พูดต่ออย่างกล้าหาญ ฉันเองที่ไม่ฟังพี่เลย ไม่เคยมองเห็นความดีของพี่เลย ฉันเอาแต่รักผิดคน จนเกือบเสียคนที่รักฉันจริงๆไป น้ำเสียงของเธอนั้นสั่นไหว แต่ก็แฝงไปด้วยความแน่วแน่ ฉันเพิ่งรู้ว่าหัวใจของฉันไม่เคยมีใครอยู่ในนั้นเลยจริงๆ นอกจากพี่ เธอหันไปมองชายหนุ่มตรงหน้า ใบหน้าของเขานั้นเปื้อนเหงื่อจากแดดตอนบ่าย แต่รอยยิ้มอ่อนโยนของเขานั้นกลับทำให้หัวใจของเธออบอุ่นกว่าครั้งไหนๆ เข้มยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะคุกเข่าลงข้างหน้าเธออย่างไม่รู้ตัว คุณหนูครับ ผมไม่กล้าหวังอะไรจากคุณหนูเลย ผมแค่ขอให้ได้อยู่ข้างๆ ได้ดูแลคุณหนูก็เกินพอแล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้ในเมื่อคุณหนูก็รู้ใจตัวเองแล้ว ผมก็จะไม่ปิดบังอีกต่อไป ผมรักคุณหนูนะครับ เพียงเท่านั้นน้ำตาของแพรไหมก็ไหลอาบแก้มอีกครั้ง เธอโผเข้ากอดเขาแน่น ปล่อยให้ความอบอุ่นของอ้อมแขนนี้เป็นคำตอบของทุกๆสิ่ง ท่ามกลางไร่ที่เงียบสงบ เสียงจิ้งหรีดเจื้อยแจ้ว และลมเบาๆพัดพา มีหัวใจของทั้งสองที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งนั่นเอง